สวัสดีค่ะ ถามตอบครอบจักรวาลวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแต่งตัวค่ะ ไปดูคำถามกันเลยนะคะ
ปุจฉา
วิสาชนา
น้องพาวคะ ช่วงหลังเนี่ยหม่าม้ารู้สึกว่ามองตัวเองในกระจกอะรู้สึกว่า เวลาแต่งตัวแล้วมันดูเตี้ยๆยังไงก็ไม่รู้ น้องพาวรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกับหม่าม้าไหมคะ
หนูก็เห็นนะ แต่ไม่อยากจะบอกแม่
ไม่อยากมาบอกแม่ <laughs> กลัวหม่าม้าเสียใจเหรอคะลูก
ไม่กล้าบอก
อ๋อ นั่นน่ะสินะ แล้วน้องพาวอ่ะ อ่านหนังสือตั้งเยอะแยะ เคยเจอเคล็ดลับที่มันจะทำให้หม่าม้าแต่งตัวแล้วดูสูงขึ้นมาบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่นะ
เหรอ มียังไงอ่ะทำไมไม่บอกแม่ ไหนเล่ามาให้แม่ฟังหน่อยสิเร็ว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 
ก็คือให้ใส่กางเกงขาเดฟ
ขาเดฟ
ก็จะทำให้ดูสูง
อ๋อ
แต่ถ้ารู้สึกยังสูงไม่พอ ก็พยายามใส่รองเท้าที่สีโทน ประมาณโทนเดียวกันกับกางเกงอ่ะ
อ๋อ ใส่กางเกงขาเดฟ แล้วก็เอารองเท้าให้มันเป็นโทนสีเดียวกันกับกางเกง
ใช่
แล้วมันจะทำให้เราสูงขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวมา
มัน ไม่ได้หมายถึงว่าขาเราสูงขึ้นนะ แต่หมายถึงว่าพอแต่งตัวแบบนี้แล้วเราจะดูสูงขึ้น
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่ตัวเราไม่ได้สูงขึ้น
จ้า โอเค แล้วอย่างนี้ถ้าหม่าม้าใส่ส้นสูงมันก็ยิ่งสูงไปกันใหญ่อีกอะสิอ๋อ
ใช่
โอเค โอเค เดี๋ยวหม่าม้าจะลองเอาไปใช้ดูนะ
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่ชอบใส่ส้นสูง
โอ้ ก็ไม่แน่นะ ถ้ามันทำให้หม่าม้าดูสูงเพียวม้าอาจจะยอมเจ็บเท้านิดนึงไง ดีไหมคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากหนังสือตึ๋งหนืดเล่มนี้นะคะ หนังสือตึ๋งหนืดตอนตำนานบ้านตึ๋งหนืดค่ะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อดูคลิปต่อไปของหนู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ